ฉันอะจะเป็นคนที่คอยกระชากหน้ากากคนตอแหลแบบมันออกมาเอง
ได้สิ งั้นต่อไปอะฉันมีอะไรฉันจะบอกแก
ฉันยังโชคดีที่มีเพื่อนดีๆแบบแกอยู่ข้างๆ ถ้าฉันคบกับอีผู้กันงูพิษสองคนนะ ป่านเนี้ยมันทำชีวิตฉันพังไปละ ขอบใจแกมากนะที่ผ่านมาที่แกคอยบอกมาตลอดว่ามันนินทาอะไรฉันบ้างอะ ขอบคุณจริงๆนะเมยเล็ก
ไม่เป็นไร เราเป็นเพื่อนกันนี่ เรื่องแค่เนี้ยสบายมาก
ขอโทษนะพวกแกที่มาช้า พอดีว่าหัวหน้าเรียกคุยอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่ได้รอ
นั่งก่อนสิผู้กัน
เออ เมเล็ก